สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในช่วงบ่ายนะคะ กับกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้คุณครูแหม่มและคุณครูกิ๊กก็จะมาให้เด็กๆฉีกปะรูปภาพแก้วน้ำนะคะ ก่อนอื่นให้ผู้ปกครอง หยิบใบงานนะคะ ของวันที่ ยี่สิบหก ที่เป็นรูปแก้วน้ำนะคะ ขึ้นมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆก็จะได้รูปภาพที่เป็นแก้วน้ำที่สำเร็จแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สวยไหม ถ้าเด็กๆอยากทำ เดี๋ยวเราจะได้ทำกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะทำ เด็กๆต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะคุณครูกิ๊ก
ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกาวหรือกระดาษสีนะคะ กระดาษสีนะคะอาจจะเป็นกระดาษสีที่เด็กๆชอบนะคะ แล้วก็มีหรืออาจจะเป็นกระดาษรีไซเคิล กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะเด็ก
เนี่ยค่ะ โบชัวก็ได้นะคะ ที่เด็กๆแบบได้มาจากที่ร้านต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ อันนำมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ
ๆใช่
เด็กๆก็จะเลือกสีที่เด็กๆชอบหน่อย ฝั่งนี้ก็ได้หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็นำกระดาษเนี้ยมาฉีกเป็นชิ้นนะคะ
ฉีก
ชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ ชิ้นแบบนี้นะคะ ของคุณครูกิ๊กแบบไหนคะ
ของคุณกิ๊ก แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ถ้ามันใหญ่ไปฉีกแล้วใหญ่ไปเด็กๆก็ฉีกฉีกได้อีกค่ะ
ก็ ได้ค่ะ สามารถฉีกได้อีกเลยนะคะเด็ก
อ่าแล้ววิธีวิธีทำยังไงคะคุณครูกิ๊ก เริ่มจากไหนก่อน
ๆค่ะ ก็เราก็จะเริ่มจากที่เราจุ่มนะคะ กาวลงมานิดเดียวค่ะเด็กๆ
ค่ะ
ปุ๊บ แล้วเราก็แตะลงไปได้เลยค่ะ ตรงที่เราส่วนไหนที่เราชอบเราสามารถแตะได้เลยแต่คุณครูกิ๊กคุณครูกิ๊กขอบอกนะคะ
ค่ะ อ่า
ห้ามเกิน เส้นของแก้วนะคะเด็กๆใช่
ค่ะสีดำนี่นะคะเวลาเด็กๆติดกระดาษลงไปแล้วเนี่ย อย่าให้ออกนอกเส้นที่เป็นเส้นสีดำๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้พยายามให้อยู่ในเส้น เด็กๆอยากได้แก้วสีอะไร ก็แปะตรงนั้นได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าตรงนี้อยากได้สีอะไรเด็กก็ใช้กระดาษสีที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ ถ้าเริ่มแล้วเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะลูกปะ
มา
อ่าเริ่มเลยค่ะ
ขอบแก้วครูกิ๊กก็จะเป็นสีเขียวนะคะเด็กๆ
อ่า อ่า เด็กๆใช้มือได้เลยนะคะ แล้วก็ทาลงไป เด็กๆจะทาที่กระดาษก็ได้ค่ะ หรือ เด็กๆจะทาลงไปที่ แก้วเลยก็ได้นะคะ ที่กระดาษเลยก็ได้ค่ะ
แต้มแค่นิดเดียวนะคะ เด็กๆไม่ต้องแต้มเยอะ
ถ้าคนไหนใช้กระดาษรีไซเคิลนะคะ ก็พยายามเลือกสีให้มันออกมาข้างนอกค่ะ ให้สีออกมาข้างนอกหน่อยนะคะ แล้วก็แปะไป มันก็จะได้แก้วสีนะคะ ดู ทากาว ถ้ากระดาษมันใหญ่เกินไปมันจะไม่สวยนะคะ แล้วพยายามติดอย่าให้ออกนอกเส้นสีดำนะคะ เด็กๆเลือกสี ถ้าเป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะ เด็กๆก็ใช้สีที่มันเป็นสีแบบนี้ มีสีหน่อยออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็ทาติดลงไป
ทานิดเดียวนะคะ เด็กๆ แล้วก็ติดลงไปได้เลย ของคุณครูแหม่มก็จะทาของตัวแก้วก่อนนะคะ คุณครูกิ๊กก็จะทาเป็นขอบแก้วก่อนนั่นเอง
อืม ค่ะ เด็กๆสามารถเลือกกระดาษได้นะคะ เลือกกระดาษขึ้นมาให้มันเป็นสีๆได้นะคะ
อ่า
ไหนคุณครูกิ๊กชูให้เด็กๆดูหน่อยสิคะว่าเวลาติดแล้วมันเป็นยังไงคะ
ได้ค่ะ
อ่ามันก็แปะลงไป
อ่า
พยายามเลือกสีๆออกขึ้นมาหน่อยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เด็กๆเคยทำไหม
นี่ค่ะของคุณครูกิ๊กก็
อ่า
ขอบแก้วก็จะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆแปะไม่ให้เห็นสีขาวมากเกินไป แก้วของเด็กๆก็จะสวยมากเลยค่ะ
อ่า ทากาว
ขอบบนของคุณครูกิ๊กก็จะเป็นสีฟ้านะคะเด็กๆ
นี่นะคะ เวลาเด็กๆติดก็ติดลงไปเลย ดูนะปึ๊บ พยายามเลือกสีสีออกมาหน่อยค่ะ พอเด็กๆได้เลือกสีสีเนี่ย
อืม
มันจะเห็นสีเลยนะคะเนี่ย
นี่นะคะของครูสี
แล้วเด็กๆก็จะได้เลือกสี
สีฟ้าของคุณครูกิ๊กก็จะใหญ่เกินไปนะคะ เราก็จะฉีก
อืม อ่าผมใกล้แล้วนะ เด็กๆถึงไหนแล้วคะ
อืม
โอ้ใช้กระดาษรีไซเคิลก็สวยนะคะ เด็กๆดู เวลาเด็กๆใช้กระดาษรีไซเคิลเนี่ย เด็กๆพยายามเลือกสีที่มันเป็นสีสีของกระดาษออกมาหน่อยนะคะ เด็กๆก็จะได้แก้วที่มันเป็นสีหน่อย นี่ค่ะ
ของคุณครูแหม่มใกล้เสร็จยังคะ
โอ้ยังเลย
<laughs>
คุกกี้ใกล้เสร็จหรือยังยังเลย
อีกนิดนึงเลยค่ะ
อ้าว เด็กๆล่ะคะ
อ่า
ใกล้เสร็จหรือยังเออ
ขอบบนของแก้วของคุณครูกิ๊กก็เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยไหม
โอ้ยคุกกี้ทำไวอ่ะแต่มันยังไม่ถึงไหนเลย ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆค่อยๆทำได้นะ ถ้าคนไหนทำได้ก็ทำได้เลยค่ะ หากระดาษใกล้ๆของตัวเองก็ได้ค่ะ ถ้าใครมีเวลาไปซื้อของตามห้างนะคะ เขาจะแจกโบชัวเนี่ย เด็กๆก็เอามาฉีก พอเอามาฉีกแล้วก็เอามาแปะอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ มาเห็นมา เอานะคะ เด็กๆก็ทา ที่กระดาษนะคะ หรือจะทาที่รูปภาพก็ได้นะคะ ก็แล้วก็ติดลงไปนะคะ ติดลงไปแบบนี้นะ เห็นไหมใกล้เสร็จแล้วเห็นไหมลูก ถ้ามันใหญ่เกินไปเด็กๆก็ฉีกกระดาษค่ะ ฉีกนิดนึงแล้วเด็กๆก็เอามาทา หรือถ้าเด็กๆสะดวกจะทาที่แก้วที่พื้น ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็เอากระดาษมา แปะนะคะ นี่ อ่าอันนั้นก็ทานิดนึง ให้มันเห็นหน่อยลูก ปึ๊บ ไม่ยากเลยเห็นไหม ถ้ากระดาษมันใหญ่นะคะ เด็กๆก็ทำไม ถ้ากระดาษมันใหญ่ก็ฉีกกระดาษออกนิดนึง ฉีกกระดาษแล้วก็ทากาว หรือจะทาที่ตรงกระดาษก็ได้ค่ะ ได้หมดเลยนะ อืม ของคุณครูใกล้เสร็จแล้วนะคะลูก ของครูกุ๊กกิ๊กเสร็จแล้ว ของคุณแหม่มใกล้แล้ว อีกนิดนึง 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 จะเสร็จแล้ว อืม แก้วสวยไหมอ่า นี่ คุณครูแหม่มก็จะเหลือตรงหูหน่อยหนึ่งนะคะ ตรงหูเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เล็กนิดนึง เด็กๆก็สามารถที่จะฉีกกระดาษก็ได้นะคะ หรือทาตรงนี้ก็ได้นะ ฉีกนิดนึง อืม ปึ๊บ หนูใกล้แล้วนะ คุณจะเสร็จแล้วนะคะลูก อืม อืม ถ้ามันใหญ่นักนะคะ เด็กก็ทาตรงนี้ก็ได้ ก็ฉีกหน่อยก็ได้ค่ะ ปึ๊บ โอ้ เสร็จแล้วนะลูกนะ ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ เด็กๆทำได้ ถ้ามีไม่มีกระดาษสี เด็กๆก็หากระดาษตรง ที่หนังสือพิมพ์หรือโบชัวร์มาใช้ก็ได้นะคะ โอ้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ได้ส่วนแก้วแล้วนะคะ อืม ทำได้ไหม เด็กๆทำได้ไหมลูก อืม ได้แล้วนะคะ
เด็กๆชอบสีไหนเด็กๆก็สามารถที่จะฉีกแล้วก็นำสีนั้นมาแปะได้เลยนะคะ
อืม ทากาวไม่ต้องเยอะนะคะ เด็กๆไม่ต้องทาทากาวเยอะนะ มันจะแฉะเกินไป ทากาวพอดีพอดีพอค่ะ
เอานิ้วจุ่มนะคะ แล้วก็ แตะไปที่กระดาษนิดเดียวค่ะเด็กๆ แล้วก็แปะได้เลย
ใช้นิ้วเดียวพอนะคะ ไม่ต้องใช้สิบนิ้วหรือห้านิ้วนะคะลูก <laughs> แหมคุณแม่ใกล้แล้วนะ ได้แก้วหนึ่งใบแล้วนะ
อ๋อคุณมันจะเสร็จแล้ว
จะได้แก้วหนึ่งใบแล้วนะลูกนะ เด็กๆได้หรือยัง เดี๋ยวเราผลงานมาโชว์กันนะคะ ดูซิว่าของใครสวย ค่อยๆทำได้ค่ะ ไม่เป็นไร นะคะ โอ้ นี่เป็นไงครูกิ๊ก
โอ้ยของคุณ
ครูแหม่มได้ถ้วยแล้วนะเด็กๆเห็นไหมคะ
สวยเลยค่ะ
เด็กๆเห็นของครูแหม่มไหมคะ ใช้กระดาษ รีไซเคิลค่ะ อ่า แล้วก็แปะลงไปนะคะ โอเค โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคค่ะ เด็กๆค่อยๆทำไปนะคะ ถ้าคนไหนทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาผลงานมาโชว์กันนะคะ ถ้าคนไหนทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปและส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มห้องหรือในกลุ่มเฟซนะคะ อย่าลืมส่งมาให้นะคะ อืม
เนี่ยของคุณครูกิ๊กใกล้เสร็จแล้วค่ะ
เราจะตัดไป เราจะอันนี้ไหมกิ๊กหรือเราจะเอา
อืม
โอ้ย ได้แก้วหนึ่งใบแล้วนะคะเด็กๆ
อ่าของคุณครูกิ๊กก็เหลือแค่หูแก้วแล้วค่ะเด็ก
โอ้ของครูกิ๊กสวยอะสีสันสดใสเลย
ๆใช่
ใกล้แล้วนะคะ
หูแก้วก็จะเล็กนะคะ ให้เด็กๆฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ แล้วก็แตะลงไปจะง่ายมากเลย
ใกล้แล้วนะคะเด็กๆใกล้เสร็จหรือยัง <laughs> แหม่มใกล้เสร็จแล้วนะ
อุ้ยของคุณครูแหม่มใกล้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวผลงานมาโชว์กันค่ะ ระวังนะคะ อย่าให้กาวเข้าตานะคะ
ตอนที่เด็กๆทำเด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ เด็กๆห้ามเอากาวมาเล่นนะคะ เวลาติดติดดีๆนะคะลูก
อ่า ของคุณครูกิ๊กเสร็จแล้วค่ะเด็กๆนี่ค่ะ
อ่าคุณครูกิ๊กโชว์หน่อยสิคะ โอ้ยสีสันสดใสเลยเห็นไหมของคุณครูกิ๊ก ของครูแหม่มรอแป๊บนึง
อืม
นี่ใกล้เสร็จแล้วนะ
<laughs>
ผลงานของคุณครูแหม่มและคุณครูกิ๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วเด็กๆต้องเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ่า เด็กๆเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วเอามาวางให้เรียบร้อยค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้ว วันนี้นะคะ คุณครูแหม่มและคุณครูกิ๊กก็ทำผลงานของคุณครูเสร็จแล้ว แล้วของเด็กๆล่ะคะ เสร็จหรือยัง ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปผลงานของตัวเองนะคะ ลงในไลน์กลุ่มห้อง หรือลงในกลุ่มเฟซของตัวเองนะคะ ให้คุณครูดูและก็ให้เพื่อนๆดูค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูแหม่มและคุณครูกิ๊กก็หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า มาดูนะคะว่าคุณครูแหม่มและคุณครูกิ๊กจะให้ทำอะไรต่อสำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ